อยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ ในตัวเมืองฉะเชิงเทราเรานี่แหละ พามาชมวิวครับ วิวช่วงเย็นๆก็สวยนะครับ หน้าหอนาฬิกา นี่ตรงนี้เขามีร้านขายข้าวด้วยนะครับ แต่เราจะลองไปชิมดูครับว่า เขาทำอะไรขายมั่งนะครับ มองเห็นแล้วนะครับว่าร้านข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง ไปมากับพี่ต้องมีของกิน ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ วัยรุ่นเพียบเลย <laughs> อ่ะเนี่ยครับ นี่พ่อค้ากำลังทอดไข่เลย
นี่ฟรีพี่
ครับ
อันนี้ฟรีครับ
อ๋อ
อันนี้กะปิมะม่วง อันนี้พริกเผาผัดหมูสับ
ครับ
ฟรีครับ
อ่า นี่พ่อค้านะครับ นี่ก็คือให้ให้ตักฟรีใช่ไหม
ใช่ครับ ให้ลูกค้าตักเอง
อ่า ให้ลูกค้าตักฟรีนะครับ มีผัก มีน้ำพริก นี่ครับ อืม แล้วที่ร้านนี่ขายอะไรบ้างครับ
มี ลูกชิ้นหนึ่งนะครับ
อ่า ลูกชิ้น
แล้วก็ข้าวไข่เจียวแล้วก็มาม่าต้มครับ
อ่า ไข่เจียว ครับ อืม
มาม่าซองละ สิบห้าบาทครับ
ครับ อืม เดี๋ยวทำทำข้าวให้พี่ อ่า ใส่เป็นถ้วยใช่ไหม อ่าทำให้พี่ถ้วยหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ข้าวไข่เจียว อ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมข้าวไข่เจียวที่นี่ดูครับ นี่ครับ เขาจะมีเครื่องให้เราตักนะครับ ว่าเราจะเอารสอะไรเกี่ยวกับไข่เจียว นี่มีชะอมด้วย หลักๆเอาหมูกับชะอมนี่แหละ
ครับ
อ่า
เอาไข่กี่ใบพี่
ก็ชอบ ฮะ
ไข่กี่ใบครับ
ใบเดียวเอ้ยสองใบสองใบ เป็นร้านที่ทานง่ายๆนะครับทุกคน เด็กๆชอบมาก หนุ่มมากินบ่อยไหม อ่า เลิกเรียนมากินตรงนี้ได้เนาะ แบบเด็กๆมาไม่มีตังค์แล้วก็ให้กินฟรีด้วย
ใช่ครับ
เออ
ไม่รู้จะเก็บตังค์ไปทำไมพี่
<laughs> เอาละครับ นี่พ่อค้าใจดีครับทุกคน บางทีเจอเด็กมา บอกว่าไม่มีตังค์ก็ทำข้าวให้กินฟรีนะครับร้านนี้ เป็นร้านที่ใจดีอีกหนึ่งร้านนะครับ ขวัญใจเด็กๆเลยนะครับร้านนี้ มานั่งเล่นเกมรอด้วย
พี่อ้อมไปพี่พี่อ้อมครับพี่ครับ
อ่ะนี่ครับไข่เจียวได้แล้วทุกคน โอ้โหน่าทานมากครับ ถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้พ่อค้าขายเท่าไหร่ครับ
สามห้าพี่สองใบสามห้าครับ
อ่าสองใบสามสิบห้าบาท
ถ้าหนึ่งใบยี่ห้าครับ
ถ้าเกิดหนึ่งใบ ยี่สิบห้าบาทอ่า
ยี่ห้าครับ
ขายเด็กๆก็ยี่สิบห้าบาทนะครับข้าวไข่เจียวแบบนี้
ตัวยี่สิบพี่
อ่า ก็ขายช่วงไหนบ้างครับ
ตั้งแต่สามโมงถึงสามทุ่มครับ
บ่ายสามโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับทุกคนที่นี่
วันจันทร์ถึงวันศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์อ่า
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
ผมออกห้าโมง
อ๋อครับก็คือขึ้นอยู่กับว่าหมดก่อนหมดเร็วด้วยอ่า
เนี่ยผมหุงก็สองหม้อ
อ่า <laughs> ขายให้น้องๆกินครับช่วงเย็นๆนี่ข้าวไข่เจียวยี่สิบห้าบาทนะครับทุกคน
ครับพี่ครับ
นี่ครับอยู่หน้าหอนาฬิกา ช่วงนี้นะครับ ริมแม่น้ำบางปะกงแบบนี้เลย อ่า ใครที่มาพักผ่อนช่วงเย็นๆก็มากินข้าวไข่เจียวแบบนี้ได้นะครับ อืมเดี๋ยวพี่ตาก็จะไปกินเหมือนกัน ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะครับร้านนี้